คณะกรรมการเลือกตั้งรับรองนะครับภายใน100 วันผมต้องเข้าไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน นะครับเรื่องท่อระบายน้ำ
ประกาศนโยบายทำทันที100 วันแรกสำหรับว่าที่นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีคนใหม่ นั่นก็คือการแก้ปัญหาท่อระบายน้ำที่แคบ โดยเฉพาะถนนโพสีซึ่งในช่วงหน้าฝนน้ำระบายไม่ทัน รวมถึงการวางท่อระบายน้ำและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานในอีกหลายจุด นี่เป็นนโยบายเร่งด่วนของนายกิติกรทีฆธนานนท์จากกลุ่มนครหมากแข้งที่สามารถล้มแชมป์เก่าได้และกวาดเก้าอี้สท.มาได้ถึง 16 ที่นั่ง เป็ดเหลืองหนองประจักษ์พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีและสนามกีฬาเวสสุวรรณทั้งหมดนี้เป็นผลงานของกลุ่มนครหมากแข้งที่ยึดสนามการเมืองท้องถิ่นมากว่า 2 ทศวรรษ และเป็นผลงานของนายกิติกรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีถึง 3 สมัย ทำให้ว่าที่นายกเล็กเมืองอุดรจะกลับมาสานต่อด้วยการปรับปรุงพื้นที่เสื่อมโทรมให้เป็นสวนสาธารณะ ลานกีฬาและเน้นจัดกิจกรรมอีเวนต์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวหวังดึงเม็ดเงินเข้าจังหวัด
ส่วนที่เราจะทำใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับพืชสวนโลกนะครับผมคิดว่าเข้าไปเนี่ยผมจะทำเป็นจุดนะครับท่องเที่ยวในเขตเทศบาล นะครับ เพราะในเฉพาะในเขตเทศบาลเราเนี่ยเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปกราบไหว้นะครับเป็นขวัญเป็นกำลังใจอยู่หลายจุดนะครับเช่น ศาลเจ้าปู่ย่านะครับศาลเทพารักษ์นะครับจะจัดรวมถึงพิพิธภัณฑ์นะครับผมเชื่อผมจะจัด เป็นศูนย์กลางอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเราจะจัดเป็นที่เพราะตอนนี้เนี่ยเทศบาลมีรถรางอยู่แล้วเนี่ย5 คัน
ส่วนในด้านการศึกษาจะพัฒนาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้ง 11 แห่งให้มีความเป็นเลิศในแต่ละด้าน เช่นด้านกีฬาสานฝันโรงเรียนตำรวจเพื่อให้ตรงกับความต้องการของเด็กนักเรียน
ผมมีนโยบายที่จะทำเป็นโรงเรียนเฉพาะทางนะครับเช่น โรงเรียนสมมติโรงเรียนเทศบาล6นะครับเขาจะเด่นทาง ด้านกีฬาฟุตบอล นะครับ ด้านดนตรีลูกทุ่ง นะครับเราก็จะจัดกิจกรรมจัด ให้น้องๆที่ชอบกีฬาฟุตบอลเนี่ยของแต่ละโรงเรียนเราเนี่ย10 กว่าโรงเนี่ยใครชอบฟุตบอลก็มาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล6มีโค้ชมีอะไรที่มีประสบการณ์นะครับมาสอนน้องๆเขา นะครับรวมถึงด้านการศึกษานะครับเด็กอยากจะไปเป็นตำรวจเราก็เอาเด็กชุดนี้เข้ามา ที่อยากเป็นเข้ามาแล้วก็จัดเน้นไปทางที่จะ ให้ความรู้นะครับให้ประสบการณ์
ให้ตรงกับสายอาชีพ
ใช่ครับให้ตรงกับสายอาชีพ
ขณะที่นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิเคราะห์ว่าการคว้าชัยของผู้สมัครจากกลุ่มนครหมากแข้งไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะมีกลุ่มพ่อค้าคหบดีให้การสนับสนุน และมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนในท้องถิ่นมาอย่างยาวนาน อีกทั้งมีการจับมือกับกลุ่มการเมืองสายสีแดงทำให้สนามเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อไทยไม่ส่งคนลงสมัครเพราะฝ่ายไหนได้ก็ให้การสนับสนุนยกเว้นพรรคประชาชน
กระแสของ พรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งก็มาสนับสนุนนะซึ่งจากเดิมเนี่ยเคยสนับสนุนคุณธนาดรไว้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดสาเหตุ อะไรนะทำให้เกิดการย้ายฝั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นภาพทำให้เห็นว่า บ้านใหญ่เนี่ยยังคงมีอิทธิพลกับการเมืองท้องถิ่นอยู่พอสมควรพอ มีการสนับสนุนที่เปลี่ยนไปก็ทำให้ผลของการเลือกตั้งเนี่ยก็เปลี่ยนไปตาม
สนามเลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีซึ่งตระกูลทีฆธนานนท์ทวงคืนเก้าอี้ได้สำเร็จ และหากผลงานดีเป็นที่ประจักษ์ก็อาจจะเป็นการปูทางไปสู่สนามการเมืองระดับชาติ แต่ว่าที่นายกเล็กเมืองอุดรธานีระบุว่า กลุ่มนครหมากแข้งมีความเชื่อมโยงกับคนในท้องถิ่นมากกว่าจึงแบ่งรับแบ่งสู้ที่จะลงการเมืองระดับชาติและอีกในหนึ่งจะเป็นการหลีกทางให้กับพรรคเพื่อไทยที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง มยุรี ครบาล ไทย PBS รายงาน